จากนั้นก็กลับมาถามเรื่องสามีเราอีกครั้งนึงนะคะ เกี่ยวกับ your current partner เนาะ ก็คือคนที่เป็น partner เราปัจจุบันเนี่ย ก็ใส่ given name นะคะ ชื่อเขาแล้วก็ชื่อกลาง แล้วก็ชื่อนามสกุล รวมถึงวันเกิด สัญชาติ ถ้าตอนนี้อยู่ด้วยกันก็ตอบ yes แล้วก็แผนที่จะแบบไปอังกฤษด้วยกันใช่ไหม ถ้าใช่ก็ตอบ yes แล้วก็ใส่เลขพาสปอร์ตเข้าไปด้วยค่ะ จากนั้นกด save แล้วก็ไปต่อจ้า ไปต่อเนาะเขาก็จะถามเกี่ยวกับ detail ที่เราอยู่กับคู่หมั้น partner ของเราเนี่ย ว่าอยู่ตั้งแต่แบบช่วงไหนเดือนไหนวันไหน ถ้าจำวันที่ไม่ได้ก็ใส่เดือนกับวันปีเอ๊ะใส่เดือนกับปีไปเลยค่ะ จากนั้นเนาะเขาก็จะถามเกี่ยวกับ ว่าก่อนหน้านี้เคยแต่งงานกับใครมาหรือเปล่า ถ้าไม่ก็ no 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 นะคะ แล้วก็ถามเกี่ยวกับว่าสปอนเซอร์ของเราเนี่ย เขามีคุณสมบัติตามนี้ไหม ก็คืออย่างเช่นแบบเป็น British citizen ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ตอบ yes ไปเลยค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสามีเป็นอะไรกัน ก็เอออันนี้มันเราว่ามันซ้ำอะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะทำไมมันถึงแบบถามซ้ำๆแต่ก็ตอบไปเถอะนะคะ ก็โอเค ถ้าเราเป็นผู้หญิงก็น่าจะเป็น wife เนาะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ Home Office Reference Number ของสามีเรา ถ้ามีก็ตอบ yes แล้วก็กรอกไป ถ้าไม่มีก็ใส่ no นะคะ อันต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของสามีเรา เขาก็จะแบบให้กรอกemail address แล้วก็เป็นเบอร์โทรไปค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นข้อมูลของ สามีเราเหมือนกันเนาะ ก็เกี่ยวกับแบบพาสปอร์ตของเขา ก็ให้ใส่ yes ไปแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะกรอก passport number ไปค่ะ รวมถึงที่แบบว่าออกเอกสาร รู้สึกว่าถ้าแบบเป็นคนอังกฤษพาสปอร์ตใหม่มันจะเป็น HMPO นี่แหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือวันออกแล้วก็วันหมดอายุนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กว่าเออเนี่ยเราอะสามารถเตรียม copy ของพาสปอร์ตสามีเราไปด้วยเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภาษาที่สามีเราเนี่ยพูดได้อย่างแข็งแรงเลย แล้วก็ตอบไปทั้งอังกฤษกับไทยค่ะ แล้วก็อันต่อมาก็เป็นภาษาที่เราใช้คุยกันนะคะ แล้วก็เป็นทั้งอังกฤษและไทยเช่นกันนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เกี่ยวกับข้อมูลการแต่งงาน เขาก็ถามว่าเมื่อไหร่เนาะที่เราแบบมีการแต่งงานหรือจดทะเบียนเกิดขึ้น แล้วแต่งงานที่ไหนอะไรยังไง ประเทศtown city นะคะก็แบบกรุงเทพ country Thailand แล้วก็แบบ type ประมาณไหน อันนี้ก็คือคำตอบเหมือนเดิมนะคะ civil partnership at ที่ไหนก็ว่าไปเนาะ ต่อไปก็แบบว่า อันนี้มันซ้ำกันจริงๆอะคือเราแต่งงานแบบตัวต่อตัวใช่ไหมก็ใช่ก็ตอบ yes ไปค่ะ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่แผนที่จะแบบแต่งงานใช่ไหมก็ไม่ใช่เพราะแต่งไปแล้วเนาะ ก็ตอบ yes ไป จากนั้นนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าสปอนเซอร์ของเราเนี่ย มีอะไรที่ต้องแบบ support อีกไหม หรือแบบมีคนที่เขาเคยแต่งงานก่อนหน้านี้ไหมอะไรเงี้ย อย่างของเราไม่มีเราก็ตอบ no ไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ข้อมูลที่ว่าเราอยู่ที่ไหนในอังกฤษเราก็ดูคำนี้ให้ดีนะคะ accommodation เนาะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงอย่างที่แจ้งไป ก็สังเกตนะคะคำนี้ก็จะเกี่ยวกับที่อยู่ให้กรอกที่อยู่ไปเนาะ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะคะ โอเค มาที่ about accommodation เนาะ ก็อันแรกนะเขาก็จะถามว่าเออที่อยู่เนี้ยเป็นของสามีเราใช่ไหม ถ้าใช่ก็ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ no แล้วก็ให้ตอบ ถ้าสมมติว่าเราตอบ no เนาะเขาก็จะถามว่าแบบ มันเป็นแบบ option แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ตอบไปอย่างของเรา เพราะว่าเป็นบ้านของพ่อแม่เขาใช่ปะเราก็ตอบเป็น other แล้วก็อธิบายค่ะว่าเป็นแบบบ้านของพ่อแม่สามี แล้วก็เขียนชื่อเจ้าของบ้านไว้ค่ะ แล้วก็ต้องแจ้งไปด้วยนะคะว่าในบ้านนี้มีห้องนอนกี่ห้องนอน แล้วก็ห้องอื่นที่แบบไม่รวมกับห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำกับ ห้องอาบน้ำเนี่ยมีกี่ห้องก็ใส่ไปแล้วก็save นะคะ จากนั้นก็เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ other resident at this property เนาะคือแบบในบ้านเนี้ยมีใครอยู่อีกไหม ถ้าไม่มีก็ใส่ no ไปเลยค่ะ อ๋อมาต่อที่แบบ specific benefit ใช่ปะ ก็คือแฟนเราเนี่ยตอนนี้ไม่ได้แบบมี benefit อื่นๆเลยที่แบบจะรับได้ เราก็เลยให้เขาไม่ใช่เราก็เลยให้เขา เขาก็เลยตอบเป็น no เนาะก็คือไม่ได้เงินจากอะไรทั้งนั้นตามที่แบบ list มานี้ อันต่อไปนะคะก็จะเกี่ยวกับ ข้อมูลเพิ่มเติมของเด็ก ถ้าสมมติเขาไม่เคยมีลูกเนาะก็ตอบ no ไปเลยค่ะถ้าเขาเคยมีลูกหรือแบบต้อง support ใครอะไรเงี้ยก็ต้องตอบ yes นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะเกี่ยวกับ finance ค่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงิน สิ่งนี้นะคะจะง่ายและปลอดภัยที่สุดถ้าใช้สามีกรอกค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเขาล้วนๆใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มาช่วยกันศึกษากันก่อนแล้วกันเนาะ เกี่ยวกับข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ specify benefit นะคะอธิบายเกี่ยวกับรายได้เนาะว่าเราเขาเนี่ยได้รับอะไรเป็นพิเศษไหม แต่ถ้าไม่มีอะไรพิเศษนะคะ เขาไม่ได้เป็นแบบ พวกทหารตำรวจผ่านศึกหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเกี่ยวกับหมวดพวกนี้ค่ะ สงครามอะไรเงี้ย ก็ตอบ no ไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะถามเกี่ยวกับว่า additional sponsor children เนาะ สามีเราเนี่ยหรือว่าภรรยาเราเนี่ยต้องมีการแบบ support เด็กหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ตอบ no ค่ะ จากนั้นนะคะมาดูเรื่องของ financial requirement เนาะก็อย่างเขาเรียกว่าอะไรอะคือหลายคนอะอาจจะเลือกเป็นแบบว่าโชว์รายรับต่อปีใช่ไหมคะว่าต้องเกิน 18,600 พาวต่อปี หรือบางคนก็อาจจะใช้เป็นเงิน pension หรือแบบเป็นเงินเก็บเนาะถ้าเราใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราใช้เป็น หมวดไหนก็ตามเนี่ย เราก็อย่าลืมเตรียมเอกสารทางการเงินให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ไหมว่าอาการเงินเนี่ย มันถึงตามที่เขา request ถ้าได้นะคะเราก็ตอบว่า yes เนาะแล้วก็กด save ค่ะ มาต่อเนาะที่เกี่ยวกับประเภทของรายรับค่ะ ก็คือ select income type ก็ถ้าแฟนเราเป็นลูกจ้างนะคะ ก็ตอบอันแรกเนาะแต่ถ้าแฟนเราเป็นเจ้าของกิจการก็ตอบอันที่ 2 หลังจากนั้นก็กด save ไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็ถามว่าemployment เนี่ยก็คือนายจ้างปัจจุบันของสามีเราเป็นใครชื่อบริษัทอะไร ข้อช่องแรกนะคะก็คือให้เติมชื่อบริษัท อันที่ 2 ก็คือให้เติมที่อยู่ อันที่ 3 ก็คือ บอกชื่อเมือง อันที่ 4 ก็คือแบบบอก state บอกจังหวัดใช่ อันที่ 5 ก็คือบอกรหัสไปรษณีย์อันที่ 6 ก็คือประเทศ อันที่ 7 ก็คือเป็นเบอร์โทรนะคะ แล้วก็อันที่ 8 ก็คือเป็นอีเมล address เนาะ ต่อมาเขาก็ถามว่าแล้วตำแหน่งตอนนี้เป็นอะไรนะคะ ก็กรอกไปค่ะ แล้วก็งานเนี้ยเป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานถาวร ไม่ใช่สิ งานประจำหรืองานชั่วคราว โอเค ต่อจากนั้นค่ะก็ให้เขียนนะคะว่าสามีเราเนี่ยเริ่มงานแต่เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็ถามว่า อะไรเนี่ยขอดูใกล้ๆหน่อย Have they been employed ก็ถามว่าก่อนหน้านี้6เดือนเนี่ยก็ที่นี่จ้างใช่ไหม ถ้าใช่ก็ตอบ yes ไปนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ no เนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ what do they earn เนาะ ก็คือว่าได้เงินอะไรยังไง ก็อย่างของเราติ๊กไปข้อนี้ เพราะว่าเงินมันก็แบบได้เท่าเดิม แล้วก็ได้มากกว่าที่ทางการเงินของวีซ่า เรียกร้องด้วย ก็เลยแบบกดเป็นข้อนี้ แล้วอันต่อมานะคะ ก็ให้ใส่รายได้ต่อปีของสามีเราเป็นหน่วยของเงินพาวนะคะ ต่อมาก็ถ้า เขาก็ถามว่าก่อนหน้านี้12 เดือนที่ผ่านมาได้ทำงานที่อื่นไหม ถ้าไม่ได้ทำเราก็กด no ไปเลยค่ะ แต่ถ้าได้ทำเราคิดว่าอาจจะต้องใส่ yes แล้วก็ใส่ข้อมูลเพิ่มค่ะ ต่อมาเนาะเขาก็จะถามเกี่ยวกับ รายละเอียดงานในอนาคตของสามีเราที่จะทำที่อังกฤษ บอกกันเลยนะคะว่าอันนี้คือต้องให้แฟนได้งานที่อังกฤษแล้วก็สามารถเริ่มภายใน 3 เดือนได้เนาะ มันจะได้แบบปลอดภัยเกี่ยวกับวีซ่าของเรา ช่องแรกนะคะก็คือใส่ไปเลยค่ะว่าตำแหน่งงานนะคะ อันที่ 2 ก็คือเงินเดือนที่เงินรายปีที่จะได้รับค่ะ อันที่ 3 ก็ชื่อบริษัท ที่ 4 ก็คือเริ่มงานได้วันไหนเดือนไหนปีไหน อันที่ 5 นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ เลขรหัสไปรษณีย์นะคะของที่ทำงาน แล้วก็ให้กดตรง enter address manually เนาะก็คือให้พิมพ์เองเลยนะจ๊ะ ต่อมาก็คือข้อมูลเกี่ยวกับที่ทำงานเช่นกันค่ะ แล้วก็แจ้งเมืองเบอร์ แล้วก็อีเมลของ HR ที่นั่นก็ได้นะคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็จะถามว่าเนี่ยสามีเราเนี่ยจะเริ่มงานที่อังกฤษภายใน3เดือนใช่หรือไม่ก็ตอบว่าใช่นะคะ นั่นต่อมาเนาะถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ใส่ในข้อมูลนี้ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ ละทิ้งไว้เลยจ้า มาแล้วจ้ะ ออกมาแล้วจ้าสารที่ยากๆ โอเค มาดูกันนะคะเกี่ยวกับ declaration เนาะ อันนี้ก็คือติ๊กติ๊กติ๊กหมดเลยค่ะ ก็น่าจะเกิน 18 กันแล้วใช่หรือเปล่าสาวๆ กดนะคะ แล้วก็ accept the above อันที่ 6 ก็ payment อันนี้ต้องเรียกสามีเลยค่ะ เพราะว่าต้องมีคนจ่ายเงิน ก็ไปที่ go to IHS เว็บไซต์เนาะ เพราะว่าอันนี้เราจะไปกรอกเกี่ยวกับข้อมูลของ เหมือนคล้ายๆกับ NHS อะเพราะว่าเราต้องจ่ายเงินใช่ไหม ก็คือเข้าไปนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลไป เขาก็จะมีแบบข้อมูลมาในอีเมลเราด้วย ก็คือต้องจ่ายค่ะ พอจ่ายเสร็จแล้วก็กด continue อะไรเงี้ย มันก็จะแบบมี summary มาค่ะ ว่าข้อมูลเราประมาณนี้นะ Applying from UK ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ no staying ในแบบพวกเกาะอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ก็ตอบ no แล้วก็มีชื่อจริงเรา อีเมลเราว่าเรามาจากที่ไหน แล้วก็แบบ เป็นวีซ่าประเภทไหนก็ settlement visa ใช่ไหมแล้ววีซ่า type ก็เป็นเมียเขาแล้วเนาะ ก็เลยแบบเป็น wife มั้ง แล้วก็เป็นเลขของพาสปอร์ตกับวันเกิดนะคะ จากนั้นถ้าโอเนี่ย เราจะบอกว่าอันข้างล่างอ่ะ ก็คือให้ดาวน์โหลด ข้อมูลอ่ะเป็น PDF ไปก็ดีเนาะ เพราะว่าบางทีคือเวลาเราเตรียมเอกสารตอนที่จะไปสแกนที่ VFS อะค่ะ จะได้มาเช็คข้อมูลอีกทีนึง เพราะว่ามันจะโหลดได้แค่วันนี้ไง จากนั้นมันก็จะเด้งมาที่หน้าอันนี้เนาะ ก็ถ้าเราจ่ายเงินครบอย่างเงี้ย มันก็จะบอกว่า เออเนี่ย IHS ของเราอะมันเป็นเลขอะไรบาก็เก็บไว้เลยนะคะ จากนั้นก็มาที่ข้อ 6 ที่เรื่อง pay again นะคะ ก็เขาก็ถามว่าหลังจากที่แบบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะไปรับการ์ดที่ไหน เราเลือกที่จะแบบไปรับการ์ดเองนะคะ ก็คือกดเป็น collect from UK Post Office มันก็จะแบบเป็นที่อยู่ของเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปรษณีย์ใกล้บ้านเราที่อังกฤษอะค่ะ แล้วก็ไปรับเองได้เลย ก็คือกรอกยังไงใช่ไหมก็คือกรอกอันข้างล่างจ้ะ enter a UK postcode เนาะแบบ บ้านของตัวเองที่อังกฤษอะ รหัสไปรษณีย์อะไรก็กรอกข้างล่างแล้วก็ enter มันก็จะขึ้นไปข้างบนว่าให้เราไปรับที่ไหน มากันค่ะที่ จ่ายเงินเกี่ยวกับ Standard Service Pay อย่างที่เราแจ้งไปนะว่ามันจะแค่แบบ1,500พาวใช่ปะแต่พอคำนวณมาอย่างเงี้ย วันที่เราโดนไปแบบ 69,094 ไทยบาท อันนี้ยังไม่รวมกับที่โดน IHS ไปนะ ก็นั่นแหละค่ะก็ต้องจ่าย ค่าจะบอกว่าค่าความเสี่ยงเงินอะเขาเก็บค่าทิปไว้ประมาณ100เหรียญเลยมั้งถ้าเราคิดไว้นะ น่าจะแบบประมาณ 3,000หมายถึง100เหรียญสหรัฐนะคะ นั่นแหละเอาเป็นว่ายังไงก็ต้องจ่ายจ้ะ ก็เลือกเลยค่ะว่าจะจ่ายเป็นอะไรยังไง พอจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาเนาะ ข้อมูลก็จะเข้าที่อีเมลเราด้วยนะคะ จากนั้นนะคะกลับไปจองเลยค่ะว่าเราเนี่ยจะเข้าไปทำ bio ที่ VFS วันไหน ก็คือกรอกข้อมูลใน ref number นะคะ ref number เนี่ยจะได้จากอีเมลเรานะคะ ส่วนอีเมลเราเนี่ยก็พิมพ์ไปเลยจากอีเมลเรา แล้วก็เลือกเลยนะคะว่าจะไปที่ไหน ถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็เลือกเป็น UK Visa Application Center บางกอกนี่ก็ได้ค่ะ ที่ตึกเทนดี้อะตรง อโศกอะค่ะ มันจะได้แบบไม่ต้องจ่ายค่านั่นค่านี้เพิ่ม โอเค เอาเป็นว่าพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็คลิกไปที่ Book an Appointment ดูได้เลยนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือว่างเนาะ แล้วก็ หรือต้องเลือกจ่ายหรือว่าถ้าเป็นสีแดงก็คือต้องจ่ายเงินเท่านั้น แล้วก็สีดำก็คือไม่ว่างนะจ๊ะวันนั้น ก็เลือกมาสักวันค่ะ ก็อย่างไงก็เลือกวันที่ไม่ต้องจ่ายตังค์แน่นอน หลังจากนั้นนะคะก็จะมี service อีกแล้ว service ที่ชาร์จเงินแพงมาก เราไม่ได้เลือกในนี้สักอย่างเลยอะยกเว้น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สแกน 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 สแกนอยู่ไหนอะ3,000เออ นี่ไง document scanning assistant เพราะว่า เรารู้นะว่า process เนี่ย คนชอบมีปัญหากันบางทีสแกนไม่เข้าใช่ปะเราก็เจอนั่นนี่เยอะแยะมากมายก็เลยจ่ายก็ได้3,000แต่ก็เช็คข้อมูลนะคะว่าโอเคหรือยัง ถ้าโอเคแล้วก็กดจ่ายเงิน แล้วก็หลังจากนั้นก็จบทั้งหมดของ process ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ตั้งใจฟัง อาจจะพูดเร็วไปบ้าง ถ้างงตรงไหนก็ถามตรงคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ต้องการพูดไวๆเพราะว่า process มันเยอะเหลือเกิน แล้วแบบอยากกระชับคลิปให้ได้ไวที่สุดค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับวีซ่านะคะ